ปึ๊บ เรียบร้อยครับนี่ครับก็คือการทำลายประตูนะครับ <laughs> เจ้าของกลับมาแล้ว <laughs> เจ้าของกลับมาแล้ว สวัสดีด้วยนะครับอยู่ผม BK1 นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะแนะนำเซิร์ฟเวอร์กันอีกแล้วนะครับผมผู้ชมเห็นด้านหลังผมไหมครับคือแบบออกไทยมากเลยครับสวยมากนะครับก็คือเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับชื่อเซิร์ฟเวอร์ว่า thaismile นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวเอาชีวิตรอดนะครับคลาสสิกนะครับผสม MMO นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีระบบการปล้นบ้านด้วยนะครับใครที่ไม่ชอบสร้างบ้านนะครับสามารถปล้นบ้านคนอื่นแล้วก็เอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองได้นั่นเองนะครับแต่ว่าเราต้องมีกุญแจปล้นบ้านก่อนนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าจะทำยังไงนะครับถึงจะปล้นบ้านคนอื่นได้นั่นเองนะครับโอเคสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับสามารถเข้าได้ทั้ง Minecraft Bedrock นะครับหรือว่า Minecraft มือถือนะครับแล้วก็ Minecraft Java นะครับหรือว่า Minecraft บนคอมนั่นเองนะครับสามารถเข้าได้ทั้งสองเวอร์ชันเลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะก็ถ้าใครเข้ามาครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมนะครับทับ register นะครับ register นะครับเพื่อทำการสมัครนะครับอย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับแล้วก็เว้นวรรคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็นะครับถ้าใครออกเซิร์ฟแล้วเข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมทับ login นะครับแล้วก็รหัสเดิมเลยอย่างเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแบบนี้นะครับผมโอเคตอนแรกเนี่ยมันครับถ้าใครเข้ามาเซิร์ฟเวอร์ครั้งแรกเนี่ยมันจะเกิดอีกที่หนึ่งเนาะผู้ชมต้องกดหุ่นมานะครับเพื่อให้เราเนี่ยวาร์ปมาที่นี่นะครับนี่ครับเซิร์ฟเวอร์ thaismile Network นะครับ Survival Classic ผสม MMO นั่นเองนะครับก็คือว่านี่ครับเราสามารถปล้นบ้านคนอื่นได้นะครับช่วงเวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มเนาะสามารถมาปล้นบ้านคนอื่นได้นะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นล็อบบี้นะครับเป็น spawn นะครับโหคือออกแนวแบบไทยนะครับผสมญี่ปุ่นป่ะเนี่ยอันนี้ <laughs> นะฮะออกแนวไทยๆนั่นเองนะครับคลาสสิกนะผมชอบมากอะไรที่เป็นคลาสสิกผมชอบจริงนะครับผมอันนี้เป็น Discord นะครับอันนี้ก็จะเป็นสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยอยากดูคำสั่งต่างๆก็สามารถมาดูได้ที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมอ่านกฎกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ทำผิดกฎมีสิทธิ์โดนแบนได้นั่นเองนะครับผมผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับตรงนี้มีอะไรตรงนี้ตรงนี้จะเป็นอ่าเป็นอันนี้เป็นแบงค์นะเป็นแบงค์นะครับเป็นธนาคารนะครับเป็นระบบภาษีภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับที่ผู้เล่นทุกคนเนี่ยต้องรับทราบนะครับหากมีผู้เล่นนะครับมีเงินในตัวเกิน ห้าหมื่น นะครับจะถูกเก็บภาษีเซิร์ฟเวอร์นะครับหากผู้เล่นเนี่ยมีเงินในธนาคารเกิน สามแสน นะครับจะถูกเก็บภาษีในเซิร์ฟเวอร์เหมือนกันนะครับก็หากคุณฝากเงินไว้ที่ธนาคารนะครับจะโดนเก็บภาษีน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถดูรายละเอียดที่ทับแบงค์นะครับก็ ได้ไหมไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้คือ คือระบบตัวนี้ครับทุกคนก็ กำลังพัฒนาเรื่อยๆนะทุกคนนะครับ ถ้าทุกคนเนี่ยคลิกอันไหนไม่ได้หรือว่าคำสั่งอันไหนไม่ได้เนี่ยแสดงว่าทางแอดมินเนี่ยครับกำลังพัฒนาอยู่นะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆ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 เลยนะครับ อันนี้เป็น rank นะครับ โอเค เป็น rank นะครับ เอ่อ member member เนี่ยนะครับคำสั่งก็คือ ทำตามนี้ได้ครับที่ที่ที่ทำที่เราทำได้เนาะสำหรับยศ member นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นยศ วี พี นะครับคำสั่งก็จะ active ขึ้นมานิดนึงนะครับไอผมได้อะไรมาไม่รู้นะครับ เป็นรางวัลออนไลน์หนึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้จะเป็น วี พี บวกนะครับ ก็คือเนี่ยแต่ละ rank เนี่ยนะครับ คือคำสั่งที่เราใช้ได้เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปคุณผู้ชมนะครับ ยิ่ง rank สูงก็จะยิ่งแบบทำอะไรได้เยอะขึ้นนะครับโอ้ เยี่ยมเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวจะไม่มีของนะเขาจะมีของให้ครับ มีดาบนะครับ มี protect สิบคูณสิบนะครับ แล้วก็มีชุดเกราะนะครับนี่ครับ ชุดเกราะหนังมาให้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะอันนี้ก็เป็นบัตรออนไลน์หนึ่งชั่วโมงนะครับผม สามารถเอาไปแลกของรางวัลได้นะครับ บัตรออนไลน์อันนี้นะครับโอเค อันนี้นะครับจะเป็นพวก skill นะครับ เป็นพวก skill นะครับปลดล็อก skill เพิ่มเติมของคุณได้นะครับ กดได้ไหม อ่านี่ไงนะครับ คือว่านะครับเราเนี่ยต้องไปทำเขาเรียกว่า ไปทำให้มันเต็มหลอดนะครับคุณผู้ชมเห็นปะ คุณผู้ชมต้องทำให้มันเต็มหลอดนะครับ ถึงจะปลดล็อก skill ได้ครับอย่างเช่นเนี่ย skill fighting เนี่ยผมได้แค่ สี่เปอร์เซ็นต์อยู่เลยนะครับผมก็คือต้อง อ่าไปทำภารกิจนะครับ เพื่ออัพ skill นะฮะคุณผู้ชมเออก็ถือว่าดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดู spawn ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบกิลนะครับ ระบบกิลนะฮะก็สามารถ สร้างกิลได้นะครับ ก็คือทับกิลตามนี้เลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้จะเป็น <laughs> ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเอ่อ พระพุทธพระพุทธรูปนะครับ เป็นเขาเรียกว่ามาดูคำสั่งนะครับ ก็คือว่าระบบเก็บของเข้าตัวอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมนะฮะก็สามารถมาเปิดคำสั่งกันได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ปิดอยู่อันนี้ปิดอยู่ โอเคนะครับ อันไหนที่มันยังใช้ไม่ได้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับแอดมินกำลังพัฒนาระบบนะครับผู้ชม ตอนนี้ก็เอาชีวิตรอดปล้นบ้านกันสนุกสนุกนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ ตอนนี้เราดูกันเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นโอเค Discord เราดูกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูตรงนี้นะครับเอ้ยสวัสดีครับ นี่จะมีอันนี้ด้วยนะครับ สถานะยังไม่มีแฟนนะครับ คือว่าใครที่แบบยังไม่มีแฟนก็จะมีนี่ครับ สถานะยังไม่มีแฟนนะครับ ก็สามารถดูได้ที่บนหัวเลยนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะมาเล่นหาคู่นะครับ โอเค นี่เนี่ยบัตรออนไลน์ของผู้ชมนะครับ สามารถเอามาแลกของได้ครับ ตรงนี้นะครับ บัตรออนไลน์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แต่ว่าผมมียศ YouTube ด้วยนะทุกคน นี่ผมมียศ YouTube ด้วยนะ ผมลืมบอก ผมลืมบอกนะครับ ขอบคุณมากทางแอดมินนะครับ โอเค อันนี้ event by เอ่อ thaismile นะครับ กิจกรรมแข่งอะไรอะแข่งขันฝากไอเทมประจำเดือนนะครับผม เพื่อรับของ rare ประจำเดือนนะฮะ อุ้ย มันเป็นแบบ นี่ครับ เอา บล็อกนะครับ ที่หาได้จากในตามในเกมเลย หรือว่าไอเทมที่หาจากในจากในเกมเลยอะนะครับ มาฝากได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็น่าจะต้องอันนี้ครับ เปิดกล่องหรือว่าเปิดกาชานะครับ โอเคนะครับ อืม แต่ว่าผมยังไม่มีอะไรให้ฝากเลยนะครับ ลองมาดูได้นะครับ ลองมาดูได้ โอเค ตรงนี้มีอะไรครับ ตรงนี้ผมเห็นหลืบอะไรไม่รู้นะครับ ร้านค้าตลาดมืดว่ะ อยู่ในหลืบเลยอะอ๋อ อยู่ตรงนี้มันเดินทะลุกันมาได้ครับ นี่เป็นร้านค้าตลาดมืดนะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มี ตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ อืม อันนี้เป็นร้านค้าฉายา อ่า นี่ครับ ก็คือต้องใช้เงินนะครับในเกมนะครับ ในการซื้อฉายานั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ อู้ มีหวานใจ นี่นี่นี่ <laughs> รักแฟน <laughs> โอ้ ใครที่แบบมาเล่นกับแฟนนะก็มาซื้อฉายากันได้นะครับ อ่า อันนี้เป็นจุดวาร์ปของตัวเองนะครับ คุณผู้ชมสามารถนะครับ ทับ พี ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็ Help นะครับ เพื่อสร้างจุดวาร์ปของตัวเองได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ จัดการจุดวาร์ปนะครับ นี่ฮะ เราสามารถนะครับ มาดูคำสั่งได้ตามนี้ ถ้าผู้ชมเนี่ยอยากจะแบบสร้างจุดวาร์ปของตัวเองนะครับ ก็สามารถมาดูคำสั่งพวกนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยค้นหาได้ปะค้นหาได้ด้วยเห็นปะ ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถมาสร้างจุดวาร์ปได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เป็น teleport เนาะ teleport นะครับ จะมีโลกสร้างบ้าน โลกหาของนะครับ แล้วก็โลกนรกนะครับ แล้วก็โลก ดี เอ็น นะครับผู้ชมนี่นะครับ ก็มาหาของกันได้นะครับ ถ้าใครที่แบบอยากจะสร้างบ้านหาของอะไรเงี้ยครับ ผมสองโลกนี้เลยนะครับ แต่ว่าโลกเนี่ยแนะนำหาของอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็คือไว้สร้างบ้านนะครับ คือโลกหาของเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีรีนะนะครับ มันจะมี สิบห้า วันในการรีนะครับ ส่วนโลกสร้างบ้านก็ไม่รีนะทุกคน เออ นะครับ โลกหาของก็เอาไว้แค่หาของนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นตลาดนะครับ ตลาดต่างๆนะครับ สามารถมาซื้อของกันได้นะครับ มีกุญแจด้วย อ่า มีกุญแจขายนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ พั่วนะครับ อันนี้เป็นพั่ว มีกุญแจนะครับ มีพวกชุดเกราะอะไรเงี้ย มีมาขายด้วยผู้ชมนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรครับ อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ ระบบ ระบบ rank นะครับ ระบบแบบ top top kill top money อะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้มีใคร top kill ยัง ยังนะครับ อ๋อ ยังไม่เปิดนะ ระบบตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรออัปเดตต่อไปนะผู้ชม อย่าลืมนะฮะ เซิร์ฟวันนี้เพิ่งพัฒนานะครับ ผมแนะนำมาเล่นกันได้นะครับ ใครที่ชอบแบบแนวคลาสทรงคลาสสิกอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปปล้นบ้านโชว์ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไปปล้นบ้านโชว์ เอ้ย มีระบบแต่งงานด้วยเหรอ โอ้ นะครับ นี่ครับ ระบบแมรี่นะครับ ระบบแต่งงานสำหรับคู่รักนะครับ หนุ่มสาววัยรุ่นนะครับผม ใครที่มากับแฟนเนี่ยนะครับผมก็ แต่งงานได้นะครับ แต่งงานได้ อันนี้คืออะไรครับ เฟอร์นิเจอร์นะ เฟอร์นิเจอร์อาทิตย์หน้าน่าจะมาแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็รับของรายวันนะครับ ก็วันที่หนึ่งก็รับมาเลยนะครับ ได้แอปเปิลมา พอกินได้นะครับ server shop นะครับ ตรงนี้ server shop นี่นะครับ ก็จะมี protect นะครับ protect ขายนะครับ นี่นะครับ สิบคูณสิบ ยี่สิบคูณยี่สิบ สามสิบคูณสามสิบ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีขายนะครับ อู้ สำหรับใครที่ อยากจะมาซื้อ protect ก็มาซื้อได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าประจำเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็สำหรับซื้อขาย สินค้าในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ อ่ะ มีพวก seed พวกบล็อก อาหารนะครับ แร่ แล้วก็แบบของ drop อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูที่ของ drop นี่มีอะไรบ้าง โอเค นี่ครับ ไปนะครับ พวกบล็อกก็จะมีเนี่ยครับต่างๆ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค นะฮะ ก็ลองมาดูกันได้นะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวครับ มีอะไรอีกไหมนะครับ เดี๋ยวนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นพวก Donate Zone หรือว่าเราจะมาสุ่มกาชงกาชาอะไรอย่างนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็คือการสนับสนุนเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ ผมก็สามารถมาดูได้ที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เป็นพวกกล่องนะครับ กาชาต่างๆนะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ผมมีหลายกล่องมากนะครับ <laughs> ดีดีดีนะครับ ส่วนนะครับผมส่วนเอ่อนี่ครับกุญแจนะครับ กุญแจ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ กุญแจก็จะมีตามนี้เลยนะคุณคุณผู้ชมนะครับ กุญแจอ่านี่นี่นี่ นะครับ กุญแจมาปึ๊บสำหรับไอ้กุญแจนี้นะครับ กุญแจเนี่ยนะครับ จะเป็นกุญแจการนะครับ ไปปล้นบ้านคนอื่นเนี่ยนะครับ มันก็จะมีแบบ หลากหลายดาวเลยนะครับอย่างเช่นหนึ่งดาวนะครับสามดาวสองดาวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือว่ายิ่งยิ่งดาวเยอะเนี่ยนะครับ จะยิ่งปล้นง่ายขึ้นเนาะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่า จะปล้นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาก่อนดีกว่านะครับ ผมเปิดกาชาก่อน เดี๋ยวผมมีอะไรบ้างเนี่ย Ancient โอเคนะครับ Ancient นะครับ ตัวนี้ผมมีอยู่สิบดอกนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยครับ ถ้าถ้าถ้าเรามีกุญแจเนี่ย มันก็จะมีบอกนะครับ ว่าเรามีกุญแจเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มดูแล้วกันนะครับผม ปึ๊บนะครับ โอ้โห ครั้งแรกก็เกลือเลยนะครับ โอ้ กด กด กดย่อแล้วก็ไปเลยทีเดียวเลยครับ โอเคนะครับ ผมได้ถุงเงินมานะครับ เป็นถุงเงิน เดี๋ยวนะ เปิดได้ป่ะเนี่ย โอ้ย โอ้โห ผม เดี๋ยวนะ ถุงเงินฮะ นะครับ แล้วก็นี่ครับ ได้เป็น Ancient Hole นะครับ โอ้โห โอ้ เป็นไง ได้แล้วของดีอันหนึ่งอันนะครับ สำหรับ อุปกรณ์นะครับ โอเค เรามาดูกล่องนี้กันนะฮะ ทีเดียวเลย ทีเดียว อู้ ได้ชุดเกราะมาครับ โห ดู โอ้ เยี่ยมเลย นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกล่องลาวากันนะครับ กล่องลาวาอุ้ย อันนี้น่าสนใจนะครับ กล่องลาวา เดี๋ยวนะ ทีเดียวเลยครับ ได้อะไรมาไหมครับ กล่องลาวาผมเหลือแปดดอก ตอนนี้ของผมเต็มอ่ะ <laughs> ของผมเต็มอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาทิ้งตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ครับ ผมจะฝากของได้ไหมเนี่ย ผมอยากจะฝากของมากเลยอะ โอเค ให้หมดเลย เผื่อได้อาวุธนะครับ ได้อะไรไหม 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 ได้ถุงเงินมาอีกครับผม ถุงเงิน โอเค ของเต็ม ตอนนี้ของของเต็มมากครับ โอเค ถุงเงินฮะ จัดเลยครับ นี่ครับ ก็คือเราเนี่ยมาสุ่มเนี่ยครับ มันก็จะมีโอกาสได้ของดี ได้ถุงเงินถุงเงินมาใช้ด้วยนะครับ เหลือกี่ดอก หนึ่งดอกสุดท้ายครับผม เรียบร้อยครับ ได้อาวุธบ้างไหมนะครับ โอ้ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย โอเค ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เรามาดูกล่องนี้นะครับ เป็นกล่องการเดียนนะครับ กล่องการเดียน กล่องใหญ่สุดเลยนะครับ ผู้ชมก็จะมีโอกาสที่จะได้นะครับ พวกดาบ พวกอะไรเงี้ยครับ เฮ้ย ทีเดียวได้เลยนะครับ อันนี้เป็นคาถานะครับ Staff of the Light Guardian นะครับ ว้าว โอ้ สง่าราศีมาก ผมแค่อันเดียวก็พอแล้วมั้งเนี่ยนะครับ โอเค เอ่อ ลองนี้ไหมครับ Nightfall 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 อุ้ย อันนี้เท่นะ อุ้ย มีถุงมือด้วยเหรอ แต่ละกล่องนะครับ มันก็จะแตกต่างกันไปนะทุกนะครับ คุณผู้ชม อ่ะ หยุด โอเค ได้ถุงเงินนะครับ ทีเดียวเลยครับ บึ้ม ลองมาสุ่มกันดูได้นะครับ อันนี้กล่องโจ๊ก กล่องโจ๊ก ตัวนี้ของผมเต็มมา นี่ครับ ก็ถ้าใครเนี่ยนะครับ อยากจะซื้อกุญแจนะครับ ก็เนี่ยครับ สามารถมาซื้อได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมีกุญแจให้เราซื้อนะครับ ที่หุ่นตัวนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมจะไปลองปล้นบ้านอื่นดูดิ ตอนนี้ผมน่าจะมีของพอแล้วนะครับ ไปหาปล้นบ้านคนอื่นดีกว่า เดี๋ยวนะผมเตรียมอาวุธแป๊บนึง เฮ้ยผม เฮ้ยผมได้นี่มานี่ นี่ไง ผมได้เคียวมา ของดีมาเต็มเลยครับ นี่นี่นี่ ได้พวกเคียวมาอะไรมาเต็มไปหมดเลยครับ นี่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  โว้โอ้โห อุ้ย อันนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยอะ โอเคนะครับ นี่ก็คือขวานนะครับ โอเค ถือว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างเยี่ยมเลย พอเราตีเนี่ยมันจะมีแบบเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปลองหาปล้นบ้านคนอื่นกันดีกว่าทุกคน โอเค ไปครับ ไปโลกสร้างบ้านเลย โอเคไป เดี๋ยวหาปล้นบ้านคนอื่น อันนี้ปล้นได้ไหมฮะอ๋ออันนี้มัน ไม่ต้องปล้นก็เปิดได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปลองหาสร้างบ้านเดี๋ยวผมขอ อนุญาตทิ้งของสักครู่นะตอนนี้ของผมค่อนข้างเยอะเกินนะครับอันไหนที่มันแบบไม่ค่อยสำคัญเดี๋ยวผมทิ้งๆไปก่อนแล้วกัน โอเคครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปลองดูว่ามีบ้านคนแถวนี้ไหมครับ โหอาจจะต้องเดินหาสักครู่นะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมเหมือนจะเจอบ้าน บ้านคนแล้วนะครับโอเคนะครับซึ่งเดี๋ยวผมต้องเตรียมกุญแจก่อนสักครู่นะเอ่อนี่ครับกุญแจพวกนี้นะครับเห็นป่ะคุณผู้ชมนะครับโอกาสในการสะเดาะประตูได้สามสิบห้าครั้งนะครับผิดพลาดได้แค่สามครั้งนะครับ ก็คือว่าถ้า ยิ่งนะครับกุญแจเนี่ยยิ่งดาวเยอะนะครับจะก็คือว่าจะปล้นบ้านได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับเห็นป่ะ อ่ะอันนี้แค่สิบครั้งก็คือ มีโอกาสติดแล้วนะครับอันนี้คือต้องสามสิบห้าครั้งเลยอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะแตกต่างไปนะครับผมเดี๋ยวผมเอา เอ่อกุญแจนี้เลยนะครับ กุญแจ ปล้นได้คือแค่สิบครั้งนะกี่ดาวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดดาวนะครับกุญแจเจ็ดดาว โอเคเดี๋ยวผม ไปดูก่อนนะว่าเขายัง มีคนอยู่ไหมครับ สักครู่นะครับ ไม่รู้บ้านใครนะครับสวยมาก เฮ้ย มีคนอยู่ด้วยฮะ มีคนอยู่ด้วยฮะ อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบของเซิร์ฟเวอร์นะครับไม่มีการโกรธกันนะครับหรือว่ามีหรือเปล่าไม่รู้แล้วนั่นคืออะไร ทรมานแกะเหมือนผมเลยผมชอบทรมานหมู เฮ้ยมีคนอยู่บ้านด้วยวะทุกคน เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ เอาเลยแล้วกัน เอาตีไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว อ๋อ อันนี้ผม เฮ้ยผมเข้ามาได้เหรอ เอาเขาเขาตายแล้วเหรอเขาเปิดประตูทิ้งไว้ครับ อ้าว อ้าว เอาผมไม่น่านี้เลยโอเคเดี๋ยวผมปล้นให้ดูแล้วกันนะครับเขาไม่รู้เขาเกิดแถวนี้หรือเปล่าไม่รู้โอเคเดี๋ยวถ้าเราจะใช้เนี่ยนะให้เรากดคลิกนี่เลยครับ แล้วพอมันแดงปุ๊บให้เรากดนั่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บถ้าถ้ามันไม่แดงเนี่ยก็คือไม่ต้องกดนั่งถ้าแดงก็คือกดนั่ง ปึ๊บ เรียบร้อยครับนี่ครับก็คือการทำลายประตูนะครับ เดี๋ยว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 เขาอยู่เขาอยู่วะเดี๋ยวต้องรีบต้องรีบต้องรีบกล่องเนี่ยยังเปิดไม่ได้ครับต้องปล้นก่อนครับเหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลย ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอเค ไม่มีอะไรเลย โอเคผมกด <laughs> กดชิปจนดังเลยครับมีอะไรให้เราปล้นไหมเนี่ย มีอะไรให้เราปล้นไหมเนี่ย โอ้ย ต้องมีสตินิดหนึ่งนะครับ ถ้ามันไม่แดงก็คือไม่ต้องกดนั่งนะครับ โอ้ยล้มเหลวอ่ะไม่ได้ครับไม่ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาไม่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  ผมว่ากล่องเนี้ยกล่องดีเลย เนี่ยถ้ามันเขียวก็คือไม่ต้องกดอะไรครับไม่ต้องกดนั่งนะครับ ปึ๊บ เฮ้ย ทำไมกล่องนี้มันยากจังอะ โอ้โหผมโดนหลอกไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเนาะเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้าน ผมว่าเขาโอ้นี่ไง นะครับ ปล้นเลยละกัน คือ ผมไม่รู้เจ้าของบ้านเขายังอยู่ไหม แต่ว่าตอนนี้ผมเข้ามาบ้านเขาเรียบร้อยแล้วโอเคครับเจ้าของบ้าน เขากลับมาแล้วครับ เขาเอ เขา เอ เค อยู่ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยโอ้ผมว่ากล่องนี้แหละกล่องนี้กล่องไหนกล่องไหนกล่องไหนดีกล่องไหนดี กล่องไหนดีบนแล้วกัน โอ้ยไม่ได้อะ โอ้โห ไปแล้วครับ <laughs> เจ้าของกลับมาแล้ว <laughs> เจ้าของกลับมาแล้ว อุ้ยโดนลุมสองว่ะ <laughs> สองคนสองคน <laughs> ได้หมดแล้ว <laughs> ผมปล้นมาแล้วครับ เดี๋ยวนะ ถึงว่าทำไมเขาถึงไม่ห่วงของกันเลยนะครับ อ๋อ มันกล่องหลอกครับ อ๋อ โดนหลอกครับทุกคน ถึงว่าทำไมเขาถึงว่าแบบทำไมเขาถึงแบบ เอากล่องมาไว้หน้าบ้านน่ะเธอได้ที่ไหนได้นะครับ เขาล่อคนไว้ปล้นเว้ย เขาล่อคนปล้นของแน่เลยครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ ข้างบนมีอะไรด้วย มันเป็นโดมมาสักอย่างหนึ่งนะครับ โอเค ก็ เอาเป็นว่าเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ การปล้นบ้านนะครับ ก็คือปล้นประมาณนั้นเลยนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ thaismile นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวผมมีกิจกรรมนะครับ ใครที่นะครับ ตามมาจากช่องผมนะครับ ผมก็บอกแอดมินได้เลยนะครับ ว่ามาจากช่อง BK1 นะครับ ผมจะมีกุญแจให้ฟรีนะครับ ผมเป็นกุญแจสำหรับการสุ่มนะครับ ฟรีนะครับ อย่างละหนึ่งดอกเลยครับ ก็คือทุกกล่องเนี่ยนะครับ อย่างละหนึ่งดอกฟรีเลยนะครับ ก็คือให้ผู้ชมเนี่ย แคปนะครับ แคปคลิปนะครับ คลิปผมเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปส่งที่ Discord นะครับของแอดมินนะครับ ผมก็รับกุญแจฟรีได้เลยนะครับ ผมก็นะครับสามารถร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย เย้